PROXIE คะวันนี้
ครับ
มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะแฟนๆ USER มาเต็มเลยเนี่ย
ครับก็เรียกได้ว่าพวกเราก็ห่างหายจากแฟนๆ USER ไปพอส่มควรนะครับที่เราแบบไม่ได้มาออกอีเวนต์ได้มาเจอหน้าเจอตากันก็อาจจะคิดว่า
ใช
USER หลายๆคนก็น่าจะคิดถึงพวกเรานะครับพวกเราก็คิดถึง USER เช่นกันครับก็ขอบคุณทาง sasi ด้วยนะครับผมที่เอ็นดูพวกเรา PROXIE นะครับทำให้พวกเราได้มาเจอกับทุกคนวันนี้แถมได้มาร่วมกิจกรรมดีๆกับแฟนๆด้วยครับ
วันนี้อากาศแบบว่าร้อนมากแต่ว่า PROXIE ก็คือขนเพลงมาเต้นแบบจุกมากเลยเออยังไงบ้าง
ใช่ครับผมก็พวกเราก็ยังคงเต้นสะบัดเหมือนเดิมนะครับต่อให้อากาศข้างนอกจะร้อนแค่ไหนและชูคุณอยากว่าไงฮะ
ใช่
พูดได้หรือเปล่าครับจะบอกว่า
ก็ก็คืออะไรเอาร้อนเราร้อนกว่า
ใช่เราแบบ
เราร้อนกว่า
ร้อน
ร้อนแล้ว
แต่ว่าเราก็สู้เต็มที่อยู่ดีนี่คือ
แต่เราก็ต้องเราสู้มันปะ
อารมณ์
<laughs>
เราสู้มันครับผม
เราสู้มัน
สู้สู้ความมันครับผม
ไม่เราเราสู้แล้ว USER สู้มากนะครับวันนี้
ใช
ใช่ขอบคุณ
แบบว่า
่
มากนะครับ
แล้วก็น่ารักกันมากๆหลาย ๆ คนก็นั่งตามแบบระเบียบกันดีครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วหลาย
ใช่ครับผม
ๆ คนก็แบบร้อนก็อย่าลืมกลับไปปลอบประโลมผิวด้วย
นั่นแหละ
อ่ะ
นะครับ
อ่ะวันนี้ก็คือพี่พี่พี่การกับพี่คิมนะคะ ก็คือยังเป็นนักขายมือทองอยู่เหมือนเดิมยังไงคะ skill ตรงนี้ฝึกอะไรยังไงมาบ้าง
อ๋อ
ไม่แต่คือจริงๆหลังๆน้องๆก็เริ่มเริ่มแบบว่าเรียนรู้แล้วนะฮะเริ่มขายเก่งเหมือนผมแล้วครับ
จริงๆอ่ะ
ใครใครใครจะเป็นทายาทพี่การคะเรื่องเนี้ยเรื่องขายของอะ
จริงๆผม จริงๆห้าคน
ผมว่าต่อไปเดี๋ยวห้าคนที่เราจะตามไปเองครับ
จริงครับห้าคนเอาหน้าออกกันก็คนไหนก็ได้แล้วครับหลังๆ
ก็คือแสดงว่าปีนี้ก็คือเราจะกวาดพรีเซนเตอร์อีกหลายชิ้นเลยนะถ้าขายเก่งขนาดนี้
ก็ถ้าเป็นไปได้พวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับตอนนี้ยังมีอะไรเหลือว่างในตัวพวกเราเยอะมากๆเลยนะครับผม
ยินดีอย่างยิ่งครับ
จริงครับ
สามารถเข้าได้เลยครับ
จริงครับ
อ่ะให้อ่าน้องคิมลองขายหน่อยดีกว่า
ครับ
ลองขายวงเราหน่อยซิเออ
ก็สำหรับวง Proxie นะครับผมก็เป็นวงน้องใหม่ไฟแรงนะครับเพิ่งเดบิวต์มาได้ครบหนึ่งขวบเองครับก็อยากจะฝากพี่ๆผู้ใหญ่นะครับผมใจดีนะครับ Proxie ขายได้ทุกอย่างครับผมสากกระเบือยันเรือรบครับขอบคุณมากครับ
รับงานทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับ
รับงานช่วยราชอาณาจักรครับผมทั้งในประเทศและต่างประเทศก็เช่นกันนะครับ
งานบวชก็รับนะฮะ
วันนี้วันนี้วันนี้คือเรา USER ประกาศ USER นี่คือครบหนึ่งปีนะคะ
ใช
ใช่ครับผม่เป็นวันนี้เลยครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ USER อยู่กับเราครบหนึ่งปีแล้ว
เอ่อใช่ครับ
วันนี้ถือเป็นวันเกิดของ USER ครับผมก็ซึ่งกว่าจะได้ชื่อ
วันเกิดของ USER
USER มาพวกเราก็แบบว่าระดมความคิดมาเยอะแยะมากมาย
เกือบหนึ่งเดือนเนาะตอนนั้นระดมความคิดนานมาก
อ่า
ครับผมใช่แต่ว่าสุดท้าย
กว่าจะผ่านกว่าจะผ่านทีซ็อกมาได้
ใช่กว่าจะผ่าน PROXIE นี่ซองอันนี้มาก็
เออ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 
ไวรัส
ไวรัสอองลี
ก็มีฮะ
เราเรียกว่าสู้เรา USER คือสู้มาก
เรา USER คือสู้
สู้ครับ
กว่าจะได้มา USER นี้แล้ววันนี้เราจะมีอะไรเป็นพิเศษให้แฟนๆบ้างไหมคะ
มากครับ
อืม
ครบหนึ่งปี USER รออยู่
เฮ้ยคุณยิ้มยังไงองลียังไง
เออองลียังไงเนี่ยเอาแล้ว
คุณยิ้มหวานนะ
หรือว่าเตรียมไว้แล้วหรือเปล่า
คุณเชื่อว่าสิ่งที่พิเศษกับพวกเรา PROXIE เนี่ย USER ต้องตั้งตารอคอยแน่ๆเพราะพวกเรายังรอคอยเลยนั่นก็คืออัลบั้มของพวกเรา
เอาแล้ว
เอ
อ๋อ
อ่าใช
อ่า
า
่
จะปล่อยอัลบั้มวันนี้เลยเหรอ
อ่าภายใน
ยังครับ
ยังครับยังครับยังครับอาจจะเร็วไปนิดนึงครับแต่รอให้ติดตามครับผม
ห้าสี่รอเล่น
ใช่ครับฝากอยากให้ทุกคนติดตามดีกว่าครับ
ไม่นานไม่นานเกินรอแน่ครับ
อ่าแสดงว่าอัลบั้มนี้คือจะเป็นของขวัญให้ USER
ใช่ครับผม
อ่ะถามหน่อยเอาละ
ครับ
เลิกรักเราหนึ่งอองลียังไง
สะดุ้งสะดุ้งน้องผมสะดุ้งนิดนึง
โดนดึงอยู่เหรอโดนดึงอยู่เหรออองลีอยากจะบอกอะไรหรือเปล่า
ก็อย่างที่พี่กันบอกครับอัลบั้ม
อัลบั้ม
อัลบั้มอัลบั้ม
ติดตามนะครับ
อ่ะวิกเตอร์ส่งตาพี่ล่าสุดยังไงคะพระเอก เอ็ม วี
อ่าเพลง เอ็ม วี วงมีนกับคุณทำไทย
คุยคุยเลยคุยคุย
คุยคุยคุย
อ๋อเนี่ยได้คุยฮะได้คุย
ผมก็สนุกมากๆเลยครับคือเหมือนแบบผมไม่เคยถ่าย เอ็ม วี หรือถ่ายคอนเทนต์ที่แบบกึ่งๆเท่อะครับ มันจะน่ารักตลอดเลยครับซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่แล้วสนุกมากๆเลยครับ เป็นแบบผีหลอกอะไรครับ
แสดงว่าตอนนี้เท่าไหร่นะคะกี่ขวบแล้วนะคะ
สิบแปดครับ
สิบแปดต้องรอยี่สิบเท่าโชกุนก่อนหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้คือน่ารักแล้วมาเท่ใช่ป่ะแต่ของโชกุนที่เขาน่ารักแล้วไปเซ็กซี่นะ
อุ้ยแล้วถ้าวิกเตอร์เซ็กซี่ทุกคนจะไหวไหมครับเนี่ย
อุ้ย
ไม่เอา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 ไม่ไหว
User ไม่น่ารอดนะลูก โอเคถามนิดนึงเอ่อหนังของเราเนอะจะลง Netflix แล้วเป็นยังไงบ้างคะเตรียมรอดูหรือว่าฝากให้แฟนๆติดตามยังไงบ้าง
ครับผมก็ภาพยนตร์ของเรานะครับ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับ ก็จะเข้าในวันที่ สอง มิถุนายนนี้นะครับผมทาง Netflix นะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วกันครับสำหรับใครที่พลาดตอนที่ฉายภาพยนตร์ไปไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถดูช่วงเวลาที่ทุกคนว่างจากงานหรือว่างจากเลิกเรียนได้เลยนะครับ ก็ฝากภาพยนตร์ดีๆน่ารักสดใสวัยรุ่นที่เกี่ยวกับเด็กนักเรียนแล้วกันครับผมที่มีความฝัน แล้วก็รักในเสียงดนตรี แล้วก็มีความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องครับก็อยากให้ทุกคนรับชมกันเยอะๆครับ
พูดเหมือนคุณโรดเลย
อะไรนะต้องหาใช่ไหมอ่ะสองคนนี้ยังไงคะ
เฮ้ย
ไม่ต้องต้องเกริ่นก่อนว่าทุกคนอาจจะงงว่าใครเป็นคนเล่นนะครับ
อ่ะเล่นเป็นใครก่อน
เล่นเป็นใครดีกว่าเล่นเป็นใคร
เปลี่ยนแปลงไปบ้าง
อ่ะงั้นลองบอกชื่อตัวละครก่อนไหม
ไม่คุณจะบอกคุณจะบอกว่าคุณคุณหล่อขึ้นเหรอคะ
อุ้ยหล่อขึ้นไหมครับ
แน่นอน
โอ้ขอบคุณครับ
อ่ะ
คุณนะครับโชกุนเปาวลีชัยชนะนะครับ
โอ้โห
โอเค
โอ้โห
Proxie นะครับ
โอ้โหอ่ะอีก
ในเรื่องของ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับ รับบทเป็นต่อเต่าสระต่อตะวันนะครับผมก็เป็นตะวันครับผมเป็นอ่าคนอ่าอะไรนะ
คนแบบว่า
สั้นๆนะ
ผมหน้าม้าเตอร์
หน้าม้าเตอร์เตอร์หน่อย
น่ารักน่ารัก
ครับผมผมอองลีออสการ์เวิร์วัตราเศรษฐ์นะครับ จาก Proxie นะครับผม แล้วก็มาจากเอ่อ Dreamer Society นะครับ
จำได้ไหม
ก็มีบริษัทอ่าประธานบริษัทเป็นพี่ติ๊กเจษฎาพรนะครับ ไปแล้ว ก็เล่นเป็นเอ่อเซกินะครับ
เฮ้ยเป็นโฮป
เป็นโฮปครับผม
โน
ก็เป็นเอ่อนักเรียนที่เล่นกีตาร์คลาสสิกครับผม ก็เราติดตามได้ใน My Tempo นะครับ
ค่ะให้อีกคนนึงค่ะ
เซกิตัวจริงมาแล้วครับ
เออใส่จิตตัวจริง
ก็เล่นเล่นเป็นนักเรียนที่แบบว่าเล่นกีตาร์มากับโฮปครับ แต่ว่าจะเกิด conflict เจออะไรก็ต้องตามไปดูกันในหนัง
แต่
ครับผมผมเล่นบทเป็นนิกครับ
นิก
นิ
นิกนิก
นิกนิ
กนิก
นิกนิก
กนิก
นิกครับผมครับในในในหนังอาจจะไม่มีบทพูดแต่ว่าต้องดูต้องรอดูซีรีส์ครับ
อ่า
อ่า
อีกนะพี่เขาให้พี่แต่จะให้คุณครู
อะไร คุณครูคุณครู
อ๋ออ่ะคุณครูก่อนครูบองก่อนก็ได้
อ๋อคุณครูใครครูครับผมเป็นนักเรียน
โอ้โหนักเรียนขายาวเชียว
นักเรียนที่จบมาแล้วไง
ไม่เป็นนักเรียนฝึกหัดคุณครูฝึกหัดอ่า
เป็นนักเรียนฝึกสอนใช่เป็นครูฝึกสอนครับผมก็ผมเอ่อคิมปณธรจิรศาสตร์นะครับรับบทเป็นครูหว่องครับ
เอาแค่นี้เลยเหรอ
ครูหว่องครับก็มีนิสัยน่ารักเป็นกันเองครับ friendly ฮะอ่ะ
เอาแค่นี้เลย
เรามาถึงครูที่
พระเอกตัวจริงอ่ะ
พระเอกตัวจริง
ไม่ไม่จริงเลยครับไม่จริงนะฮะก็ผมกันรัชนนท์เรือนเพชรนะครับในเรื่องรับบทเป็นครูโรจน์นะครับก็จริงๆหน้าที่ของผมคือคอยสอนนักเรียนครับแต่ว่าหลักๆผมจะเป็นคนปลุกปั้นแล้วกันแล้วก็คอยดูแลโฮปกับเซกิเป็นหลักครับผมที่ทำให้เขาเล่นเป็นกีตาร์ที่เป็นแบบว่าดูโอด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมซึ่งก็เป็นคุณครูที่พยายามจะช่วยเหลือนักเรียนทุกคนเท่าที่ทำได้ครับก็อยากให้ดูติดตามแล้วกันนะครับว่าในเรื่องจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเหตุการณ์จะมีสนุกๆหรือมีความเครียดความเศร้ายังไงก็อย่าลืมรับชมใน My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนด้วยนะครับ
และในส่วนของซีรีส์นะคะแฟนๆเขายังรอคอยอยู่ยังไงบ้างเอ่ย
เอ่อส่วนในเรื่องของซีรีส์อยากจะให้รอติดตาม
ใช่ครับ
กันต่อก่อนแล้วกันนะครับพวกเรา Proxie เองก็ตื่นเต้นที่จะรอชมเหมือนกันนะครับยังไงก็เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดอะไรอัปเดตขึ้นหน้าเดี๋ยวเราจะเอ่อจะให้ทาง
ก็รออยู่
Official แจ้งทุกๆคนอีกทีครับ
พี่ถามพี่ถามหน่อยสิความสำเร็จของ PROXIE ตอนนี้เนี่ยเออพี่ติ๊กเขาว่ายังไงบ้างพี่ติ๊กเขาแบบว่าว่ายังไงบ้างที่แบบว่าเรามาถึงจุดนี้กันได้
เอ่อก็จริงๆเราก็ได้คุยกับพี่ติ๊กกันตลอดเลยนะครับจริงๆพี่ติ๊กก็ขอบคุณพวกเราทุกคนด้วยครับผมที่เป็นเหมือนตัวแทนของพี่ติ๊กแล้วกันนะครับที่ช่วยกันสร้างความฝันของเราเองและของพี่ติ๊กเนี่ยให้แบบว่าไปได้อีกระดับหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ยังขอไม่พูดว่าตอนนี้พวกเราประสบความสำเร็จแล้วแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นเก้าหนึ่งเก้าแล้วกันครับที่พวกเราค่อยๆเดินไปข้างหน้าเพิ่มมากขึ้นแต่พี่ติ๊กก็ยังบอกเสมอครับว่าหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลนะครับเรายังมีเป้าหมายในอนาคตที่เราตั้งตารอไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบการที่ออกไปทำงานสู่ต่างประเทศหรือว่าการที่เราได้ร่วมงานกับพี่ๆศิลปินต่างๆในอนาคตหรือถ้าในอนาคตอาจจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองหรือได้มีโปรเจกต์อะไรต่างๆเกิดขึ้นอีกมากมายก็อยากจะขอขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่ผ่านมาด้วยครับที่เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทั้งผู้ใหญ่ของเราทีมงานของเราแล้วก็
เป็นเป็นแค่จุดเริ่มต้น
user ของทุกเอ่อ user ของพวกเราทุกคนด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ติดตามผลงานของพวกเราแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันครับพี่ติ๊กและพวกเราก็ภูมิใจในตัวทุกคนมากๆครับ
โอเคนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ